สวัสดีครับ วันนี้ AE Inspector นะครับ เราพามากับพบกับรายการตรวจบ้านแล้วเจอนะครับ วันนี้เราตรวจคอนโดกันอยู่นะครับ สิ่งที่เราเจอแล้วก็ค่อนข้างพิเศษแล้วเราก็อยากจะเอาให้ทุกคนดูนะครับ คือประตูห้องนะครับ ซึ่งเป็นประตูหลังของคอนโดเนี่ยโก่งเดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูให้ดูเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ คือดูอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่มีอะไรนะครับ มันโก่งตรงบริเวณจุดสีแดงนี่แหละเดี๋ยวผมใช้ดูสัตว์ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับว่าประตูมันโก่งขึ้นมาโค้งอย่างชัดเจนเลย ถ้าเราดูมุมนี้ นะครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นมุมกล้องเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูผมปิดประตูก่อน เดี๋ยวจะไปกวน ลูกบ้านท่านอื่นๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ประตูมีการยุบนะครับ ดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหม คือตัวผมส่ายด้วยไง เดี๋ยวผมจะลองนิ่งๆนะครับ ประตูยุบนะครับ มีการยุบตัว คือมันโก่งขึ้นมาเป็นลักษณะหลังเต่าอะครับ แล้วยุบ ประมาณสักเซนหนึ่งได้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ค่อยพบเห็นนะครับ ผมจะลองเปิดลักษณะนี้แล้วลองกดให้ดูอีกทีเผื่อจะได้เห็นชัดขึ้น มีการยุบตัวนะครับ เกิดจากประตูที่โก่ง วันนี้ก็ ลองเอามาฝากกันนะครับ หลายๆอาการที่เราเจอเราก็อยากให้ทางทุกท่านนะครับท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นแล้วก็เวลาซื้อบ้านซื้อคอนโดเอง ถึงแม้ว่า จะไม่ได้ใช้บริการเราก็สามารถดูคลิปเราแล้วก็ไปตรวจได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกด Subscribe Channel ของเรา เรามีทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็มีทั้ง YouTube Channel เร็วๆนี้เราก็คงจะเปิดเว็บไซต์ของเราอย่างเป็น Official นะ เป็นทางการขึ้นมา ยังไงก็ฝากทุกๆท่านติดตาม แล้วกด Subscribe ด้วย แล้วเราก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านนะครับ วันนี้ AE Inspector แล้วก็รายการตรวจบ้านแล้วเจอขอลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ